สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากินตำซั่วปูม้าจ้าเผ็ดเผ็ดนัวๆพี่น้องจ้าผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮากะ มีผักบุ้งนายอดผักขาแล้วก็ผักกระเฉดน้ำนะพี่น้องจ้าแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปแซ่บไปนัวไปเผ็ดสะดุ้งดากกันนะพี่น้องจ้าอิหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจากแบรนด์เอลโคมาแนะนำจ้าสอบถามมันเข้ามาเยอะมากว่ารักษาผิวหน้าล้างทำความสะอาดผิวหน้ายังไงให้ผิวหน้าเนียนนะคะพี่น้องแล้วก็ลดการเกิดสิวในพี่น้องแนะนำด้วยจ้ะสบู่ชาโคและก็สบู่ธนาคารสำหรับคนที่แพ้ง่ายแพ้เหงื่อตัวเองแต่งหน้าบ่อยเป็นสิวหนองสิวผดสิวผื่นสิวอุดตันนะคะลดอาการเกิดสิวได้ด้วยแพ็คคู่นี้ราคาเพียง160 บาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปเด้อมาจ้ะมา ว่าไปกับเกงปาก เข้ามารับชมแล้วเป็นกำลังใจให้อิหล่าพากินด้วยการกดไลค์กดแชร์นะจ้าพี่น้องเอ้ยนี่ เข้ามือแรกจ้ะ หิวแห้ง เผ็ด โอ้ เผ็ดจ้ะ ตอนนี้ล่ะถ่ายตอน6 โมงกว่าๆนะน่าจะเลย6 โมงครึ่งแล้วล่ะ เฮ็ดคลิปค่ำจ้ะ โอ้ เส้นมันกระจายเนาะเพราะว่าหลากโคเลโคเลใส่กันไหมจ้ะ ผักบุ้งนา หื้นดีคัก โอ้ ลมหูออก ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮาไปกินอยู่ร้านอาหารเนาะ ปูม้านี่เขาเจ้าสิตัดขาออกนำนี่พี่น้อง เหลือแต่ขาท่อนบนนะ แต่อิหล่าบ่ตัดเพราะว่า เวลาเฮาแทะอันขามันเนี่ยพี่น้อง มันต้องค่อยบ่แปดออกอีกทางหนึ่ง กัดทางหนึ่งแปดออกทางหนึ่ง อันนี้บ่มีแปดจ้ะ ออกทางเดียว เส้นข้าวปุ้นก็เลย ท้องก็ฮ้องฮ้อง ผักคาบ้าน พี่ชายลาวจามจ้ะ แซ่บแฮง ปุ่มจั่งซี้เลยพี่น้อง แทะผักขายกะปู ทั้งนัวทั้งแซ่บ เนื้อปูหวานหวานจ้ะ ล้างทำความสะอาดดีๆ ดองใส่น้ำปลากวนนิดนึง แต่ว่าแซ่บสะใจอีหลีจ้ะ สมกับที่อยาก อยากกินตำซั่วปูม้านัวๆเผ็ดๆนะ เผ็ด เผ็ดจนหน้าดำหน้าแดงเหรอ กินอยู่กับท้องฮ้อง หมดแล้วจ้ะ บ่กินได้จากเครื่องมัน มีแต่บักพริกกับบักเขือเทศ เปลือกบักนาว แซ่บนัวสมอยากอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า เผ็ดคักขนาด แต่ว่าก่อนเฮาสิจากกันไปเด้อพี่น้องเด้อ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็รีวิวเยอะมากเลยสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็มักเป็นสิวแบบอิหล่าพากินนะพี่น้องจ้าเนี่ย เป็นสิวอุดตันนะพี่น้อง สิวผดสิวผื่นในการแพ้เหงื่อเจ้าของแต่งหน้าบ่อย พอแต่งหน้าบ่อย เหงื่อออกมันก็จะเป็นผดนะพี่น้อง นั่นล่ะ แนะนำเด้อ ชาโคลแล้วก็ธนาคารนะคะ ทุกครั้งเวลาล้างทำความสะอาดผิวหน้า ใส่ชาโคลไปก่อน นวดเบาๆ ตามใบหน้าและลำคอนะพี่น้อง แล้วก็ล้างออก แล้วก็ตามด้วยสบู่ธนาคาร แพ็คคู่นี้ราคาเพียง 160 บาทเท่านั้น ถ้าผู้ใดสนใจ อยากจะลองใช้แบบอิหล่าพากิน เบิ่งอิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า